สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาถึงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาทหนองหงส์นะคะ สถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอโนนดินแดงนะคะ อยู่ตามแนวสันเขื่อนอยู่ข้างอ่าน่าจะเป็นโรงเรียนรักไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันนะคะว่าจะมีความสวยสดงดงามประการใดนะคะ ปราสาทหนองหงส์เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ที่อำเภอโนนดินแดงนะคะ เป็นอารยธรรมเก่าอารยธรรมโบราณนะคะ ดิฉันก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ สวยสดงดงามก่อสร้างด้วยหินศิลาทรายนะคะ เห็นไหมคะ เป็นปรางต่างๆ กู่ต่างๆนะคะ จะเล็กกว่าปราสาทเมืองต่ำที่ดิฉันไปถ่ายมาเมื่อวาน แต่ว่าก็คือพามาชมว่าบุรีรัมย์เรามีสถานที่โบราณตรงไหนบ้างนะคะ อยากพามาชม อยากพามาให้เห็นกันนะคะ ค่อนข้างที่จะชันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะเป็นตัวปราสาทนะคะเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวปราสาทนะคะ ปราสาทนะคะ นี่จะยกสูงขึ้นกว่าระดับผืนผิวผืนผืนผืนอ่าพื้นนะคะ จากที่ดิฉันเดินอยู่เนี่ยก็คือเขาจะยกสูงขึ้นมาจากระดับพื้น อ่ามีกำแพงล้อมรอบนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ น่าสักการะบูชานะจ๊ะ เห็นไหมคะนี่นะคะ ต้องเดินระวังระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาสูงมากเลย อำเภอโนนดินแดงนะคะ จะมี เขื่อนขนาดใหญ่ ตรงนู้นก็คือสันเขื่อนนะคะ ตรงนี้จะอยู่ ด้านต่ำลงมาจากสันเขื่อนนิดหน่อย เดี๋ยวจะพา ไปชมเขื่อนกัน แล้วก็จะพาไปทาน ปลาสดๆดิ้นได้ เขาเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์และน่าเที่ยวอยู่ เมืองหนึ่งพอสมควรเลยนะคะ นี่ จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ของด้านหลังปราสาทนะจ๊ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งของเขานะคะ มีบันไดลงนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะลงไปถ่ายด้านล่างให้ชมนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆลงไปนะคะ ดิฉันคนบุรีรัมย์นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยมาเลย เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ผ่านเฉยๆ นี่นะคะ โดยรวม อีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เมืองบุรีรัมย์เป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าทาน อันนี้พูดตรงๆว่า อันนี้ก็คือประวัติหนองหงส์นะคะ คือประวัติความเป็นมาของปราสาทนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเคยผ่านมาเมื่อประมาณ โอ้หลายปียี่สิบปีที่แล้วตอนสมัยเป็นเด็กก็เห็นอยู่ค่ะแต่ว่า ก็ไม่เคยได้เข้ามาชมนะคะอันนี้ก็คือ ประวัติความเป็นมาของท่านนะคะเขาเรียกว่า เดี๋ยวจะให้ชมคร่าวๆก็คือประวัติความเป็นมาปราสาทหนองหงส์เป็นศาสนสถานที่ได้รับชื่อมาจากสระน้ำขนาดใหญ่ของชาวบ้านนะคะที่เรียกว่าสระหนองหงส์หรือนางหงส์จากการสัมภาษณ์นะคะของชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า แต่เดิมอะทางทิศตะวันออกเป็นเส้นทางอ่าคมนาคมนะคะทางเกวียนพ่อค้าวัวควายได้ไปค้าขายแถบชายแดนและมีสระขนาดใหญ่อยู่บริเวณที่เป็นวิทยาลัยนะคะคือด้านนู้นนะคะเมื่อก่อนอาจจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เกษตรกรรมที่เป็นส่วนที่เป็นเขื่อนลำนางรองนะปัจจุบันก็คือฝั่งนู้นที่ฉันถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูชาวบ้านใช้สระบริเวณนี้เป็น ป่าช้าของหมู่บ้านเช่นกันเมื่อมีคนตายจะนำพามาประกอบพิธีฝังหรือเผาณที่แห่งนี้บริเวณใกล้ที่ได้พบเศษภาชนะดินเผาทั้งแบบเนื้อดินธรรมดาและเนื้อแกร่งนะคะนอกจากนี้ยังพบโบราณวัตถุเป็นโลหะเศษภาชนะดินเผาจากการก่อสร้างอาคารนะคะเป็นลักษณะสถาปัตย์นะคะกลุ่มตัวปราสาทจะประกอบด้วยปราสาทอิฐสามหลังนะคะที่ฉันถ่ายให้ดูแล้ววางตัวตามแนวทิศเหนือทิศใต้รูปลักษณะปราสาท สามหลังมีลักษณะห้องเป็นมุมนะคะยื่นออกมาด้านหน้าของปราสาทนะคะต่างมุมต่างยื่นมาต่างปราสาท ประธานแต่ได้สร้างห้องมณฑลนั้นอยู่หลายแห่งเช่นเดียวกันตัวปราสาทจะตั้งอยู่ตรงกลางและมีขนาดใหญ่กว่าปราสาทอีกสองหลังนะคะมีผังเป็นรูปกากบาทโดยทางทิศตะวันออกยื่นออกมากว่าด้านอื่นองค์ประกอบของฐานนะคะเป็นฐานเขียงโดยมีเขียงด้านทิศใต้มณฑปซ่อนอยู่บนเขียงบรรลัยด้านทิศเหนือนะคะอันนี้โดยสังเกตนะคะประวัติความเป็นมานะคะพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบอ่าเจ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนโบราณสถานนะคะ อ่าตัวนี้ขึ้นเป็นกรมศิลปากรดำเนินการสำรวจปราสาทแห่งนี้แล้วนะคะปรากฏข้อมูลในหนังสือโครงการรายการสำรวจ ขุดตกแต่งวัตถุโบราณนะคะ อ่าอ่านตามตามตัวนี้บางทีดิฉันอ่านไม่ครบนะคะ มีศิลาทับหลังประจำตัวสลักลายและภาพอย่างสวยสดงดงามนะคะตอนที่เขามาสำรวจกันนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตอนที่เขามาสำรวจกันนะคะ กรมศิลปากรขุดพบ อ่าเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดดิฉันยังไม่เกิดเลยอันนี้เป็นที่เขามาขุดพบกันนะคะ เนี่ยค่ะที่เขามาขุดพบปราสาทอันนี้กันเมื่อก่อนเขาจะโดนฝังไว้นะคะนี่ก็คือการที่เขามาขุดพบตัวปราสาทนี้กันนะคะ ศรัทธาและความเชื่อถือนะคะความเชื่อมีแต่โบราณสถานที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าพ่อหนองหงส์หรือเจ้าพ่อสีชมพูประจำอยู่ที่โบราณสถานแห่งนี้นะคะชาวบ้านนับมาจะมาเซ่นไหว้หรือขอโชคลาภหรือบนบานในสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยเฉพาะกราบไหว้ทุกวันพุธและพิธีใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ท่านนายกนนดินแดงนะคะ ดิฉัน เห็น เขาออกสื่อดิฉันแล้วก็เลยได้มีโอกาสมาชมแล้วก็มาดูสถานที่แห่งนี้นะคะ นะคะ พบภาพถ่ายทับหลังนะคะผู้สื่อข่าวมีการพบภาพถ่ายทับหลังนะคะอันนี้ก็คือถ้าเข้าไปติดตามกันนะคะของตัวนี้ก็คือ อ่าตัวนี้หายไปนะคะตอนนี้ก็มีการทวงคืนกันอยู่ นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ดูตามนี้นะคะ ศิลาทับหลังหลังประตูปราสาทหนองหงส์นะคะตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เป็นทับหลังประตูปราสาทหลังป้ายนะคะ เป็นลักษณะพระรูปพระศิวะนะคะเห็นไหมคะ สวยสดงดงามจะเป็นถ้าเกิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกที่สังเกตดูจะเป็นปราสาทเมืองต่ำจะเป็นปราสาทพนมรุ้งหรือว่าปรางต่างๆกู่เล็กกู่ใหญ่เขาจะมีตัวทับหลังอยู่ทุกที่เลยนะคะ ขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รักการปั่นจักรยานหรือทุกท่านที่ผ่านมาสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่น่าเยี่ยมชม น่าสักการะไหว้บูชาวันนี้เมื่อกี้ที่ฉันไหว้ไปแล้วแหละ <laughs> ขอท่านไปแล้วลูกหลานผ่านมามีโอกาสได้มาเนาะ เผยแพร่ให้เพื่อนๆให้พี่ให้น้องได้รับรู้ว่าเอ้ยบุรีรัมย์เรามีดีนะเรามีสถานที่แบบนี้นะเรายัง เที่ยวไม่ครบเลยเพราะว่า ดิฉันก็เป็นคนบุรีรัมย์เองค่ะเกิดที่บุรีรัมย์เองแต่ว่าผ่านบ่อยมากแต่ไม่เคยแวะ ได้แวะมาเพราะว่า ได้ดูข่าวเห็นท่านนายกท่านลง ในข่าวก็เลยมีโอกาสได้มา แวะมาเยี่ยมมาดูมาชมนะคะขอเรียนเชิญนะคะพี่น้องทุกท่าน จะใกล้หรือไกลนะคะถ้ามีโอกาส โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มีดี อาหารดีปลาสดดิ้นได้แล้วก็ทัศนียภาพบรรยากาศดีมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอเรียนเชิญท่านใดสนใจนะคะ มาเยี่ยมชมได้ค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เรามีดีฮักนะบุรีรัมย์ขอบพระคุณมากค่ะ